สวัสดีค่ะดรุณีช้างแดงค่ะ วันนี้พาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้มยำชามโตนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วก็มีเมนูอาหาร เป็นอาหารตามสั่งด้วยนะคะ เราจะพากันไปดูในร้านนะคะ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่บริเวณที่ ใกล้กับน้ำตกพลิ้วนะคะ เป็นทางเข้าน้ำตกพลิ้วจังหวัดจันทบุรีนะคะช้างแดงจะพาเดินชมไปในร้านนะคะ นี่นะคะเจ้าของร้าน ก๋วยเตี๋ยว ชามโตร้านชามโตนะคะ อยู่ที่บริเวณทางเข้าน้ำตกพลิ้ว อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะ เราก็จะไปดูบรรยากาศในร้านกันนะคะ อันนี้ก็เป็นป้าย ยินดีต้อนรับช้างแดงเดินเร็วขออภัยนะคะ ถ้า คุณผู้ฟังคุณผู้ชมตาลายนะคะ เราจะไปดูชามก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ สมชื่อร้านนะคะ ชามโต ช้างแดงเคยพูด กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมในไลฟ์สดแล้วเนาะว่าบางทีบางครั้ง คำว่าชามใหญ่นั้น จังหวัดจันทบุรีที่บ้านช้างแดงน่ะจะเรียกชามโตนะคะ อันนี้ก็เป็น ก๋วยเตี๋ยว ต้มเล้งนะคะ น่ารับประทานมากนะคะเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยนะคะ ถ้ามาเที่ยวน้ำตกพลิ้วอย่าลืมแวะชิมกันนะคะ บรรยากาศภายในร้านเนาะ <laughs>
ใส่พิเศษหรือธรรมดาข้าว ใส่พิเศษ
นี่นะคะ ร้านค่อนข้างสะอาดนะคะ มีอาหารตามสั่งหลายชนิดนะคะ เราจะมาดูกันที่ <laughs> จะมาดูกันที่เมนูอาหารนะคะ หลากหลายเลยนะคะ ถ้าใครผ่านมาเที่ยวน้ำตกพลิ้วจังหวัดจันทบุรีอย่าลืมแวะชิม ร้านนี้นะคะ สำหรับด้านนี้จะเป็นสวนมังคุดนะคะ ฝากคลิปดรุณีช้างแดงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ